อื่นนี่โอ้โห
เกี่ยวเหรอได้ได้ป่ะนะเมื่อกี้ได้ป่ะนะ
ฉายาเดอะคอนเทนต์
คอนเทนต์
เฮ้ยต่อไปเราจะดังแล้วด้วยนะ YouTube อ่ะคนดูเยอะแล้วนะ
อยู่เยอะเยอะเยอะ
เออ
เดี๋ยวค่อยไปตัดช็อตค่อย
ไลค์ก็เยอะ
เลื่อนพันหรือเปล่า
ลงกันเนาะ เอ้า
เออ จริงก็จริงแจ็ค
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ไป
เอาเกี่ยวโอ้โห
ออก
ออกไกลเลยเมื่อกี้
จะตั้ง เลยรอยแก้ไป
ได้ตังค์มานี่ต้องแบ่งกันด้วย
เดี๋ยว
โฆษณาเข้ายัง
เอ้ยตาย
เฮ้ย
ออก
เกิดลูกเมื่อกี้นะ
ไม่น่าดึงออกไปเลยกลัวติดเน็ตหลาย
ยังมาเข้าหรอกต้องผู้ติดตามพันคนว่ามันจะเข้าอ่ะ ทำไปเล่นเถอะ
ไป เออ
เนี่ยพออย่างนี้ก็ล้นเกิน
ไป
โอ้
โอ้ยขา
กูจะบินแต่บ่มีปีก
พอ
มันไม่ได้ทำนี่เลย
พอเปิดแม่งก็มาถึงพอเปิดมันก็ล้น
กลางปีก หนึ่งสอง
มันไม่ได้กลางปีกเลยเมื่อกี้นะ
ดันดัน
เอ๊ะ
เออ
เฮ้ย
อ้าวไป
โอ้ไปยืนเก๊กอยู่นั่น
สองแล้ว
สวยอยู่แล้ว
เฮ้ย
มามามา
โมโหแล้วเว้ย
โอ้ยืนเก๊กอยู่นั่น
ตายเลยตาย
เอาแล้วโมโหแล้ว
เอา
เร็ว เออ
สามสอง
ลงไปเลย
โอ้ฮักตายอยู่นี่ทำไง
เฮ้ยง่ายๆแจ็ค
เอาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็ว
โอ้โห
สี่สอง
ต้องใกล้กว่านี้วะ
เอา ว้าว ระเบิดดีครับตะเกม
มาที่
โอ้ระเบิด
สองเนี่ย
กระเทียมเยอะเนี่ย
ช็อตอย่างเงี้ยไปตัดลงเด้อ
เอา
ไป
ระเบิดสิครับตะเกมมา
โอ้
ทำบ้านทำบ้าน
ข้างล่างอ่ะโดนอะไรอ่ะข้างล่างอ่ะพี่อ๋อ
ไม่โดนตีนอยู่ไกล
มีกล้องมีกล้องมีกล้องมันต้องเฮียงกัน
สามห้า
ไป
สี่ห้า
เอาว่าคือพี่ว่า
โอ้
หกสาม
คิดว่าจะแหลง
มันจะโม นี่มันเตะได้แค่นั้นก็ดีเลยเฮียลูกจะล้น
เร็วดันหน่อย
ไกลหน่อยไกลหน่อย
โอ้ยเฮีย
ล้นล้นล้น
ดี
โอ้ยเฮียหลักร้อย
หกสาม
มาดีซะโอ้ยมาดีต้องเข้าแล้วเนี่ย
เลยมาเกิด
มันได้ทำงานเนี่ย
ดันดันดัน
โอ้โห
โอ้เฮ้ย
ดีเจ็ดไหนก็ลูกเนี่ย
ทะลุเนตมาน่ะเนตคาดอ่ะ
มันจะมาข้ามนั้นเมื่อกี้
ไปไปไป เฮ้ยออก
ออกเยอะบ่
โอ้ยเฮียดึงกลับ อ้าวลงวะโอ้
ออกออกห้าเจ็ด
เอ้ยตังก็ได้เลย
ดีแล้วจานดีแล้ว
ห้าเลยวะ
ดีแล้วดีแล้ว
หนาวใช่ปะ
ไป ออกออกเฮ้ย
ดี
เฮ้ย
หกเจ็ด
ไม่น่าเชื่อเขาเลย
เอาไปดีวะ
มาเร็วมาเร็ว
ฝั่งนู้นไม่ออกแน่นอนที่จะเจอจะทำนู้น
ไม่ไม่
เข้าหัวเขา
เจ็ดเดียว
เปิดมา
เปิดดิครับ
มา
โอ้ สนามอยู่นี่
แปดหก
เหยียบไปตรงจบละ
ตัดสินใจเหยียบตรงๆไปก็ได้แล้ว
ยืนรออยู่ข้างๆยังจะหยอดอีกอะ
เหยียบไปหาตะเกียบก็เอาไปได้แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
เอา
ดันดัน
อ
เฮ้ย
เก้าหกก็ออก
อก
เดี๋ยวต่อ
เอาไป
สวยๆอย่างนี้
ตอกนี่
เอา
แจ็ค
โอ้โหคำฟาดนะเรียบร้อย
เฮ้ย
เจ็ดเก้า
เอ้ยเสียงดังยังวะ
ถ้าเอาตีนยันตะกี้ฟาวเหรอ
ฟาดนะ ผมเนี่ยโดน
คอเคล็ดเลยตะกี้อะกระโดดยัน
ถ้าเมื่อกี้เป็นพี่เดียวนะ
ไปไป ไปอยู่ เฮ้ย
โอ้สวยจัด
แจ็คเกี่ยว
สิบเจ็ด
เกี่ยวเขานานนี่เกี่ยว
สามลูก
แจ็คสามลูกสู้ๆ
ทันทัน
แจ็คไปเลย
เอาแล้วป่ะโมโหแล้วป่ะ
เยี่ยมตัวเยี่ยมตัว
สวัสดีครับ
โอ้
ว้าว
เฮ้ย
เจ็ดเจ็ด
ชัดเลยเขาตั้งเอา
เออ
เฮ้ยแจ็คแท็กมือหน่อยดิโอ
ต้องแจกอะ
้ไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลย เออยกซ้ายทันแม็กกว่า
ออก
สองเจ็ด
เพิ่มพี่
ยกให้กูยกอย่างนี้เลยกูด่าจะหายเลยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
จับจับ
มานี่จ้านี่ยืนรออยู่กลางเนี่ย
เจ็บขึ้นเจ็บขึ้น
เอาว่ะ แซงเลยแซงแซงเลยยัง
ทันอยู่แจ็คไป
แปดสอง
ทัน
เออ
ลูกสีกันต้อมมาทัน
เฮ้ย
เออ
เอาว่ะเอาว่ะ
ลูกแรก
ไปไปไป
เก้าสอง กูก็ถ่ายแล้ว จบเลยกินดิ
สามลูกไปแจ็ค
โอมจงติดนิด
เออออกออกเฮ้ย
เอา
เอา
สิบสองเฮ้ยจบดีว่ะอีกเจ็ดเป๊ะ
พี่จะมงขึ้น
แจ็คส่งลูกแจ็ค
โทษโทษโทษ
เออ
มีอะไรมีอะไร นักกีฬาปากกระป๋องแล้วมั้ย
เอาว่ะเอาว่ะแจ็คเอา
ไอ้เสื้อเขียวอ่ะ
สองเลย
เดี๋ยวเจอปลากระแป๋ง
มา
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
อ่ะ
ปล่อยไปพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแจ็คกูเก็บ
เฮ้ยแจ็ค แจ็คเร็ว
ไป
เร็วเร็ว
โอ้โห
สี่
ลูกไหน
เจ็ด เฮ้ยสี่ สี่สี่เก้า
สิบสี่แล้วดิ
เออ
อ้าวระเบิดดิครับ
ไม่แปดดีกว่า
โอ้ยระเบิดอะ
ระเบิด ระเบิดเวลา
โทษที
แม่รอระเบิดสามสี่ลูกอ่ะโมมาสักที
ต้มหน้าขาเตะ
ระเบิดหยอดแม่ระเบิดหยอด